ขั้นตอนการโอนย้ายข้อมูลไปไมโครเพย์เวอร์ชันใหม่
เมื่อเปิดแอป ไมโครเพย์ แล้วขึ้นหน้าจอใหม่ ให้ทำตามขั้นตอนดังนี้ กรอกเบอร์มือถือ และเลขบัตรประชาชนที่เคยลงทะเบียนกับไมโครเพย์ไว้ กรอกหมายเลข OTP ที่ได้รับ หรือคลิกที่เลข OTP จากหน้าจอ ระบบจะกรอกให้อัตโนมัติ จากนั้นกดยืนยันเงื่อนไขการบริการ กดยืนยันประกาศความเป็นส่วนตัว กดยืนยันการเก็บและใช้ข้อมูลเพื่อการตลาด กดยินยอมการเปิดเผยข้อมูลเพื่อการตลาดสำหรับลูกค้าที่เคยสมัครไมโครเพย์ก่อน 7 ตุลาคม 2565 ระบบจะให้กรอกข้อมูลเพิ่มเติม จากนั้นกดต่อไป สร้างรหัสผ่าน 6 หลัก และยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง สำหรับผู้ใช้ iPhone สามารถตั้งการเปิดเข้าใช้งานด้วยใบหน้า และผู้ใช้ Android สามารถเปิดใช้งานด้วยลายนิ้วมือ หากยังไม่ต้องการเปิดใช้งาน กดไม่ใช่ตอนนี้ จากนั้น ระบบกำลังโอนย้ายข้อมูลของท่าน กรุณารอสักครู่ เมื่อระบบดำเนินการเสร็จจะขึ้นข้อความอัปเดตข้อมูลสำเร็จ จากนั้นลูกค้าสามารถเข้าใช้งานได้ทุกฟังก์ชัน แล้วรับสิทธิประโยชน์อย่างต่อเนื่อง หากท่านพบปัญหาในการโอนย้ายข้อมูล สามารถติดต่อ ศูนย์บริการลูกค้าไมโครเพย์ 02 697 5353